ตึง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 
นี่ขนาดออยยังโดนยุงกัดเลยเนี่ย
เออ
โดนที ไม่หรอกมันเหมือนแบบฝนจะมาอย่างเงี้ยมันก็
เออ อยากเห็นตอนอัญญา high five อ่ะ high five หน่อย high five
ไปก่อนไฟ
five หน่อยลูก
ไฟ
เอ้า
ไฟก่อนไฟพ่อ
five หน่อย five พ่อหน่อย
ทำไมล่ะลูก ไฟก่อนไฟ ไฟ
five หน่อย five หน่อย <laughs> ป่ะป่ะป่ะ
อารมณ์เสีย
ลมเสียแล้ว
ค่ะ หามีเหรอ
แต่จะบอกกันน็อกลูกแต่หัวเข่ากับ
โอ้นั่นนนระวัง
มามีออยให้น้องทานนมแม่อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่มีไม่พอค่ะ แล้วก็ไม่มีเวลาปั๊มด้วย ปั๊มวันไม่กี่รอบเอง
อืม
เท่าที่ได้
คุณแนนนารินส่งดาวมาให้เราสี่สิบห้าดวงขอบคุณนะครับ คุณสีโลลัสส่งมาห้าสิบดวง เดี๋ยว วุ่นวายมาก
เจอสั่งอะไร
คุณนัทส่งมาสิบดวง
สามเหลี่ยม
พิซซ่าเราจะกินพิซซ่า <laughs> สามเหลี่ยม
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องพูดว่าอะไร
นี่ไม่ใช่ตอกตอกนะ
มันตกติ๊กไปกินสามเหลี่ยม
ดูดูดูเบาๆหนูมาที่มัน
คุณนุชาส่งมาห้าสิบดวง
ไอ้ที่ดีๆมันไม่ไปขี่นะเออ
ดู ดู ดูพี่พี
ดูหน้าดิเธอ
พี่พีจอมสน
ขี่ไปแล้วตัวตีไหว
ทำไม
ไบซิเคิลซิ่งมากเลยเหรอ
สงครามยังหายไปแล้วเหรอ
หายแล้ว
เดี๋ยวมาป๊าป๊า
ไปงุ้นตักครับกินเลยนะ
โอ้นันนนดูนันนน
ปะครับกูอยู่
นี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้ประกันนะคนกันเอง
ประกันไม่จ่ายด้วย คนกันเองเนี่ย
ไม่กลัวมันเนี่ยนะพอมันตกระหว่างช่องต่อเนี่ยนะพ่อมเนี่ยเอาหน้าลงให้ควันหน้าร่วง
หนูอย่าไปเดี๋ยวใกล้ๆน้ำลูก
เดี๋ยวที
เดินตามไปดีกว่า
บายบายไปแล้วนะสองคนไปแล้ว
เมื่อกี้พี่ธีเขาขี่จักรยานมาไม่ทันคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ขี่แล้วเขาให้พ่อพ่อ ให้พ่อพ่อลากจักรยานไปแล้วเขาเดิน
อ่าจงอากงเที่ยวขึ้นมาไหม
นะทิ้งละทิ้งจักรยาน
อ่าห้ากงช่วยห้ากงช่วย
เฮ้ย
เมื่อกี้เราไม่ขี่ไปไม่ก็ตีไหว
พื้นนี้มันไม่เสมอกันนะนะนนท์
ซิ่งสิ สายน้ำโมไนมาส่งดาวนะสี่สิบห้าดวงสายน้ำโมไนรวยจังเลยนะ
อย่าบอกนะว่าเออดาวฟรีไหมหรือเปล่า
<laughs> คุณมนัสนามส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
อ่ะใครมีดาวฟรีส่งมาได้เลยนะคะดาวฟรี
ใส่น้ำลูก
ยังมีอีกเหรอ
ใช่
มาช่วยดู
ชอบส่งดาวแต่เขาบอกว่าดาวฟรี
แต่เราชอบส่งดาวสายเปย์นี่หว่า
เขาบอกดาวฟรี
อ๋อใช่นะมีดาวฟรีอ่ะ
เออลองดูซิว่ารอบนี้ยังมีดาวฟรีไหม
แล้วทุกคนล่ะมีดาวแต่ละมากี่ดวง
ยังมีดาวฟรีเหรอเก้าสิบเก้าดวง เอ๊ะไม่ใช่สี่สิบห้าดวงสี่สิบห้าดวง
ล่ะเดี๋ยวนี้ดาวฟรีก็สิบเก้าดวงสี่สิบห้าดวง
ใครมีดาวฟรีอย่าลืมส่งมานะครับ
พี่นุ่นนะเป็นคนเป็นคนที่แข็งแรง <laughs> อายุขนาดนี้ยังวิ่งได้ขนาดนี้นะ ออยวิ่งไม่ได้นะเนี่ย
แต่มือไม่ไหวแล้วนะมือ
มือไม่ไหวแล้วข้อมือพังหมดแล้ว
เดี๋ยวกลับไปล้างมือล้างเท้านะลูก คุณบุษลินส่งมาเก้าสิบเก้าดวง คุณวัยรุ่นสร้างหนี้ส่งมาสิบดวง ทำไมถึงตั้งชื่อว่าวัยรุ่นสร้างหนี้ล่ะทุกคน
เรามีเคยบอกแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราจะต้องตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคล
เดี๋ยวดูสร้างตัว
มีคนมีคนเขาบอกว่าเนี่ยตั้งชื่อกลุ่มแล้วว่าพรุ่งนี้รวยอ่ะไม่เห็นจะรวยสักทีนึงอะบอกว่าก็พรุ่งนี้รวยไงเธอก็ต้องบอกว่ารวยเดี๋ยวนี้ วันนี้รวยอะไรอย่างงี้เธอไปตั้งชื่อ